สวัสดีค่ะ อันยอง
안 녕하세요
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลูกค้าสุดสวยของเราค่ะ ซึ่งยื่นวีซ่า F6-1 หรือวีซ่าแต่งงานนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าช่วยอธิบายหน่อยนะคะ ว่าคุณลูกค้าเป็นเคสประเภทอะไรเคยเวอร์วีมาไหมคะ
เคยเวอร์วี1 ปีกับอีก 3 เดือนค่ะ ตอนแรกก็ยื่น C3 กับทางบริษัท แล้วก็กลับมาใช้บริการ F6 กับทางบริษัทอีกทีนึง
ว้าว
และคนไทยตอนนี้เขามีการให้รายงานตัวกลับมาช่วงกุมภาก็ กลับมาทำยื่นวีซ่าถูกกฎหมายดีกว่าค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ คนไทยที่รายงานตัวกลับมาช่วงปลดแบ็คลิสต์นะคะ รายงานตัวกลับมาได้ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 นี้นะคะ ใครที่อยากจะทำวีซ่าอย่างถูกกฎหมายเข้าเกาหลีอีกรอบนึงนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วลูกค้ารู้สึกประทับใจอะไรในบริการของบริษัท KT.VISA เราบ้างคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ เวลามีคำถามอะไรก็ตอบเร็วมาก สามารถเชื่อใจได้ค่ะว่าบริษัทเก่งมาก เป็นทีมงานที่มืออาชีพค่ะ
แล้วอย่างเคสคุณลูกค้าเนี่ยช่วงนี้คือเหมือนได้มีการฝึกภาษาเกาหลีไหมคะ หรือว่าตอนยื่นวีซ่า F6 ไปมีใบสอบภาษาไหมคะ
มีใบ TOPIK ค่ะ สอบใบ TOPIK ได้เกือบ2ค่ะ เก่งมาก
ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ สอบ TOPIK เกือบ2เลย มีเทคนิคอะไรให้กับคนดูบ้างไหมคะว่าเฮ้ยฉันอยากจะสอบ TOPIK เนี่ยที่จะถึงเนี่ยคือไม่รู้จะเตรียมตัวยังไง อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่อยาก เรียนภาษาเกาหลีหรือสอบ TOPIK บ้างคะ
อย่างเราก็เราพออ่านออกเขียนได้ เราก็ปริ้นข้อสอบออกมาทำตลอด1 เดือน เราทำตลอดทั้ง1 เดือนเลย
โอ้
ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะออกแบบ pattern เดิมๆค่ะ
ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเรานะคะ ถ้าเกิดแบบเราอยากไปเกาหลีอยากไปอยู่กับสามีของเราเนาะก็ เรื่องภาษาก็ถือว่าสำคัญใช่ไหมคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ใครที่อยากวีซ่าผ่านปังๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook KT.VISA ปรึกษาวีซ่าหรือ LINE @kt.visa ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันยอง